Content Pillar คำศัพท์ที่ Digital Marketing และ Content Creator ต้องรู้ Content Pillar นะคะก็คือกลยุทธ์ของการทำคอนเทนต์ชนิดหนึ่งเนาะที่จะช่วยจัดระเบียบการสื่อสารรวมถึงกำหนดแนวทางและเรื่องราวของแบรนด์ที่จะสื่อสารออกไปนะคะ ซึ่งแบรนด์แบรนด์หนึ่งเนี่ยอาจจะแบ่ง Content Pillar ออกเป็นแบบนี้เนาะซึ่งก็คือ Mood and Tone ของคอนเทนต์นั่นเองนะคะ อาจจะพูดถึง Branding ก็คือพูดถึงว่าแบรนด์เราเนี่ยทำอะไร หรือว่าเกี่ยวกับอะไร หรือว่ามีความเป็นมายังไงนะคะ Product Sale หรือว่า Promotion ก็คือการขายของนะคะ Lifestyle ก็คือภาพสวยๆ หรือว่ารีวิวจากลูกค้าเนาะ How to Tips ก็เช่น การดูแลรักษาสินค้า หรือว่าสินค้าของเราทำจากอะไรประมาณนี้นะคะ Q&A ก็คือตอบคำถามลูกค้าเนาะ เวลามีคนมาถามว่าสินค้าของเราใช้งานแบบไหน หรือว่าทำจากวัสดุอะไร เราก็สามารถเอามาเป็นคอนเทนต์ได้นะคะ ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราขายกระเป๋าผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ Product Sale หรือว่า Promotion หรือจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นไลฟ์สไตล์ที่เราถ่ายเองหรือว่าเป็นรีวิวจากลูกค้า ก็จะเป็น Mood and Tone แบบสวยงามไลฟ์สไตล์นิดหน่อยนะคะ และคอนเทนต์ Q&A หรือว่า How to หรือ Tips ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นการถามตอบหรือว่าการบอกถึงการแก้ปัญหาหรือบอกประโยชน์ในการใช้นะคะ และแน่นอนว่าคอร์สสอนสร้างคอนเทนต์ฉบับมืออาชีพของเราก็มีสอนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาคร่าวๆเนาะ การเป็น content creator เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีกลยุทธ์เลยนะคะ คือเขาก็จะมีการทำกลยุทธ์ของเขาเองเพื่อให้คอนเทนต์ที่ออกมาเนี่ยสามารถขายสินค้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราเลยทำคอร์สสอนสร้างคอนเทนต์ฉบับมืออาชีพขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำ content plan รวมถึงการกำหนดเป้าหมายในการทำคอนเทนต์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจสมัครก็สามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าทักเข้ามาได้ที่เพจ UUSMAI Studio นะคะ แล้วพบกันในคลาสนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ bye.